สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปห้วยไปหนอง บ่ได้ไปหาอยากหากินเลยจ้าพี่น้อง เพ็ญก็มาสไลด์กล้วยค่ะ มีออเดอร์เข้าเนาะจ้า เพ็ญก็ต้องเร่ง แล้วก็เฮ็ดให้เขาเจ้าเนาะจ้า เพิ่นสิมาเอาช่วงบ่าย 4 โมง 5 โมงแลงเนาะค่ะ หลายๆ คนก็สิเคยเห็นเพ็ญนั่นเฮ็ดกล้วยแล้วเนาะจ้า ว่าวิธีการเฮ็ดนี่เฮ็ดแบบใดเนาะจ้า อยู่ในห้องขนมก็สิมืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง สิสไลด์ให้เต็มกระทะแบบนี้เลยจ้า ประมาณ 8 ถึง 9 หน่วยล่ะค่ะ ก็แล้วแต่น้ำมันเฮาหน่อยน้ำมันหลายเด้อจ้า ถ้าน้ำมันหลายเฮาก็ใส่กล้วยลงไป ให้มันพอดีกับอันน้ำมันน่ะ คนแล้วมันสิบ่ให้กล้วยของเฮาแตกได้เด้อจ้า ถ้ากล้วยแน่นกระทะจนเกินไปก็เฮ็ดให้แตกได้จ้าพี่น้อง ทอดเสร็จแล้วก็มาชุบแบบนี้ล่ะจ้า ชุบน้ำเชื่อมเนาะค่ะ น้ำเชื่อมก็บ่แม่นว่าเหนียวจนเกินไปเด้อค่ะ น้ำเชื่อมก็เป็นน้ำตาลต้มเฮาปกตินี่ล่ะจ้า ใส่เกลือเนาะค่ะ จากนั้นก็มาใส่แบบนี้ล่ะค่ะ ก็เฮ็ดคือเก่าเคยเพ็ญที่เคยบอกนะจ้า มื้อนี้ก็เข้ามาทักทายเอฟซีทุกท่านเด้อจ้า เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหาอยากหากินค่ะ ก็มีงานเข้าเนาะจ้า งานเข้าออเดอร์เข้าค่ะ เพ็ญก็ได้มาเฮ็ดให้เอฟซีได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้า ตอนนั้นเพ็ญกำลังทอดอยู่จ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ ไอ้น้อยก็หากล้วยมาพอดีจ้า น้อยหากล้วยมาพอดีจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เครือ สี่เครือก็อีกอัน โอ้ อันนี้มันสุกแล้วตัวนี้ไอ้น้อย ตัวนี้สุกแล้วจ้า นี่เบิ่งเนี่ย อันนี้ ผู้หนึ่งหากล้วย ผู้หนึ่งก็ทอดถ่ากันแบบนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อเฮาก่อนจ้า ว่ามันไหม้แล้วติจ้าบัดนี้ ใช้เวลาในการทอดคักจ้านี่ กว่าสิได้ออกมารสชาติที่แซ่บแล้วก็ถูกใจลูกค้าเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้า เป็นประจำค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ว่างไปไฮ่ไปนาไปหาอยากหากินเลยจ้า มีออเดอร์เข้าเนาะจ้า ก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นซะก่อนเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นนั่นอาชีพหลักของเฮาอีกอาชีพหนึ่งเนาะจ้า ก็เฮ็ดไปล่ะจ้า ในกระทะนี่จ้า เพ็ญก็สิใส่กล้วยไปประมาณ 8 ถึง 9 หน่วยค่ะ บางหน่วยใหญ่แหน่ เฮาก็ใส่ 5 ถึง 6 หน่วย ใช้เวลาในการทอดจักหน่อยจ้า กว่าสิได้ออกมารสชาติที่ต้องการ แล้วก็รสชาติที่ลูกค้าติดใจแล้วก็แซ่บเด้อจ้า นี่ค่ะ นี่พอให้ได้ประมาณนี้เนาะจ้า เฮาก็สิตักออกมาพักไว้ ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะจ้า เพื่อเฮาสิได้ไปชุบน้ำเชื่อมอีกรอบหนึ่งจ้า น้ำเชื่อมก็บ่แม่นว่าน้ำเชื่อมเหนียวเลยเด้อจ้า เป็นน้ำเชื่อมแบบน้ำตาลต้มปกติเฮาธรรมดานี่แหละค่ะ นี่จ้า ได้มาแบบนี้เฮาก็ตักพักไว้แบบนี้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนเด้อจ้า ถ้าเฮาไปใส่ในน้ำตาลเลยบ่ได้เด้อจ้า เพราะว่าน้ำตาลเฮาก็สิแบบเสียได้เด้อจ้า น้ำตาลมันก็ เขาก็สิ น้ำมันตรงที่เฮาตักขึ้นแบบนี้นะจ้า มันสิหยดลงเนาะจ้า ถ้าหยดลงใส่น้ำตาลเฮาแล้ว น้ำตาลเฮาสิบูด แล้วก็สิเน่า แล้วก็สิขึ้นราได้เด้อจ้า นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็เอามาไว้นี่จ้า เพื่อพักให้สะเด็ดน้ำมันซะก่อนเนาะจ้า จากนั้นก็สไลด์ลงไปเฮ็ดแบบนี้คือเก่าล่ะจ้า ความหนาของแผ่นกล้วยหรือว่าบางของแผ่นกล้วยกะบ่ให้หนาจนเกินไปเด้อจ้า บ่ให้หนาและให้บางจนเกินไป แล้วก็เฮาก็สามารถทอดแล้วก็ซิมเบิ่งได้เด้อจ้า ซิมเบิ่งได้ว่าบางไปบ่ หนาไปบ่ จั่งซี้เนาะจ้า ค่ะ สไลด์ลงไปเลยจ้ะ กบสไลด์นี่กะ มันก็บ่บาดมือเด้จ้า เพราะว่าเขาก็บ่ได้คมจนเกินไปเนาะค่ะ ก็แค่คมสำหรับที่สไลด์กล้วยซื่อๆ ค่ะ สไลด์ลงกระทะแบบนี้เลยจ้า มื้อนี้ก็สิใส่ประมาณ 7 8 9 หน่วยค่ะ ก็แล้วแต่น้ำมันน้อยน้ำมันหลายเด้อจ้าพี่น้องค่ะ บางอันเทื่อเพิ่นก็เว้าซ้ำๆ กลับไปกลับมาค่ะ บางเทื่อเอฟซีใหม่เพิ่นเข้ามาเนาะจ้า เพิ่นก็ถามไว้หลายเนาะจ้า เพิ่นก็เลยก็มาเฮ็ดให้เบิ่งนำแหน่ ก็เข้ามาทักทายกันแหน่ค่ะ ว่าเฮาเฮ็ดงานแต่ละมื้อเป็นจั่งใดเนาะจ้า เฮ็ดงานแบบใดจั่งซี้เนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะจ้า ส่วนตรงนี้ค่ะ เฮาก็สิเอาไปชุบน้ำเชื่อมจ้า เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ ก็กดเบาๆ จ้า เพื่อให้อันแผ่นกล้วยของเฮาจมลงไปอยู่ในอันน้ำเชื่อมเนาะค่ะ น้ำเชื่อมเฮาก็แบบนี้ล่ะจ้า บ่แม่นว่าเชื่อมเหนียวจนว่าแบบข้นเลยเด้อค่ะ ถ้าแบบนั้นก็ใช้บ่ได้คือกันค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้เนาะจ้า เพ็ญก็สิเอาไปเทเนาะจ้า พักไว้อยู่ในถาดอีกรอบหนึ่งค่ะ เอามาผึ่งไว้ค่ะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำตาลอีก เห็นบ่จ้า พอหยดจั่งซี้น้ำตาลก็หยดลงบักหลายหนึ่งค่ะ ใส่มือของเฮานี่ล่ะค่ะ เกลี่ยๆ ออกให้มันแบบแห้งแล้วก็ผึ่งออกเร็วนะคะ มือเฮาก็ล้างทำความสะอาดให้สะอาดเด้อจ้า ค่ะ นี่ก็แบบนี้ก็ได้แล้วเนาะค่ะ จากนั้นเฮาก็สิมาเอาตรงนี้มาใส่อีกค่ะ นี่ค่ะ ตรงที่เฮาเอาชุบไว้ค่ะ ก็มาพักไว้อีกรอบนึง เฮ็ดไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละเด้อจ้า จนกว่าสิเสร็จ สิเฮ็ดอันน่ะ จนกว่าสิตามออเดอร์ที่เขาต้องการ บางเทื่อเมื่อยหลายจ้าพี่น้อง เมื่อยหลายเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ตามที่เพิ่นต้องการค่ะ บางเทื่อก็มื้อนี้บ่ได้ก็มื้อหลังจั่งเอาจั่งซี้เนาะจ้า ก็นัดกันไปเรื่อยๆ จั่งซี้เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็ใกล้ใช้ได้แล้วเด้อจ้านี่ ถ้ากล้วยเขาสิกรอบค่ะ เขาก็จะมีลักษณะที่แบบดังแบบคล้ายๆ แก้วเนาะจ้า ดังแบบส่วงๆ สิแม่จ้า ดังแบบคล้ายๆ แก้วค่ะ นี่เห็นไหม แล้วก็สังเกตฟองล่ะจ้า เว้าในคลิปนี้ก็สิให้สังเกตฟองคือเก่าแล้วเด้อจ้า ถ้าฟองปุดออกมาหลายๆ จั่งซี้ก็แสดงว่ากล้วยของเฮายังบ่ทันได้ได้ที่ ยังบ่ทันได้ต้องได้ตักออกเด้อจ้า เพิ่นก็สิคนไปเรื่อยๆ ค่ะ วิธีการคนนี่ก็คนเบาๆ เด้อจ้า อย่าไปคนแฮงเด้อค่ะ ถ้าคนแฮงนี่กล้วยของเฮาก็สิมุ่นได้ค่ะ คนไปเรื่อยๆ แบบนี้จ้า ถึงว่าเวลาที่เฮาตักออก เฮาก็ตักออกมาพักให้สะเด็ดน้ำมันก็แค่นั้นล่ะจ้า วิธีการเฮ็ดกล้วยฉาบก็บ่ยากเด้จ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้แบบเพ็ญก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า ว่ามันสิแซ่บบ่ แล้วก็เฮ็ดกินแล้วค่ะ รู้สึกว่าแซ่บ แซ่บแล้วก็ลองเฮ็ดขายเบิ่งเด้อจ้า สำหรับคนใดที่มีกล้วยหลายๆ เนาะจ้า ลองแบบเพ็ญเบิ่งได้เด้อจ้าพี่น้อง ว่ามันสิแซ่บคือเพ็ญบอกบ่เนาะจ้า ค่ะ นี่ได้ขั้นตอนนี้แล้วจ้า เดี๋ยวเพ็ญก็สิเอาตักให้สะเด็ดน้ำมันอีกค่ะ ก็สิสไลด์จนกว่าสิเสร็จหมดละเด้อจ้า สิใส่จน สไลด์จนกว่าสิเสร็จอันนี่ล่ะจ้า อยู่ในถาดเพ็ญนี่ล่ะค่ะ บ่แม่นอยู่ในถาดแม่จ้า อยู่ในที่ไอ้น้อยหามาอีกอะจ้า นี่แค่นี้เฮาก็พักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นก็สไลด์ต่อเนาะจ้า ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ วนเวียนไปแบบนี้จนกว่าสิเสร็จพุ้นล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า เพ็ญก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เพ็ญเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อลุนพ้อกันใหม่เด้อจ้า